ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางของแม่เพิ่นนะคะ แม่เพิ่นบ่ฝันนะคะ คนข้างบ้านฝันนะคะ ฝันว่ายายเฒ่าตายอยู่บ้านแม่เพิ่นนะคะ อายุยายเฒ่าเท่าใดนะคะ นอนกลางคืนพ่อโจ้ละเมอนะคะละเมอห้องบอกเลขนะคะ ห้องบอกเลขแม่เพิ่นสองตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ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 
แม่เพิ่นสวัสดีค่ะ มาตามได้ยินว่าเขาเจ้าฝันคักฝันแหน่แม่บ่ทันฝันบ่ค่ะ
บ่คันฝันก็ฝันได้แต่ศูนย์สองพุ่นล่ะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่ามันก็สิมีอยู่นั่นล่ะเลขอะนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีผู้ฝันเกี่ยว
ไทบ้านเฮานี่บ่ค่ะ
เฮียนแม่นแม่นเขาว่ามันฝันแม่นอีหลีพะนะฝันว่าเฮียนหลังนี้แหละเป็นงาน
งานหยังล่ะแม่
งานศพว่ายายเฒ่านี่ตายพะนะ
โอ้ย โอ้ยขนคิงลุกเลย อืมแค่เว้าคำเดียวนะ
<laughs> ยายเฒ่าตาย บ้านเลขที่ศูนย์แปด
ยาย
แม่น
ยายเฒ่าตายตายใส่บ้านหลังนี้
ตาย ตายแม่นเขาเอาศพ
ความเป็นจริงบ้านแม่มันมีสองหลัง แต่ว่าตายอยู่บ้านหลัง
แม่น เลยเอาเลยถามเขาว่าสิเอาหลังใดเอาหลังนี้คือหลังนั้นเขาเลยว่าอยู่หลังนี้พะนะ
ตายอยู่หลังนี้
แม่น
จัดงานอยู่หลังนี้ อืม
แต่ว่าว่าอีนี่มันฝัน เขาฝันเกี่ยว
เล่าฝันแม่น
เขาฝันแม่น
เล่านำมาถามฮอดบ้านเลขที่
แม่นเขามาถามมื้อเช้า
เพิ่นมาถามมื้อเช้านี่
แม่น
แสดงว่าเพิ่นฝันเมื่อคืนแน่เนาะ
ลูกสาวฝันฝัน
อืม
ก็เลยมา พอดีเลยไปถามบ้านเลขที่ยายเพิ่นแหน่พะนะ
จ้า
เขาก็เลยมาถาม
บ้านเลขที่แปด
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดหมู่หยังแม่
เออ หมู่เจ็ด
ศูนย์แปดหมู่เจ็ดเรายายเฒ่าที่ตายอายุเท่าใด
แปดสาม
แปดสิบสามถามโตเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อเลขบ้านหรือซื้ออายุยายคู่เพิ่นฝัน
เลขบ้าน
เพิ่นเน้นเลขบ้านได้มันบ่เอ้า
เขาเน้นเลขบ้าน
อืมคนเฮาบางคนบ่คือกันเด้เนาะบางคนนี่ฝันว่าผู้ใดตายสิซื้ออายุผู้นั้นเด้
อืม
แต่ว่าเพิ่นถือเคล็ดแบบว่าตายอยู่บ้านหลังใดเพิ่นสิซื้อตามบ้านเด้ตามบ้านเลขที่เลยอืมเคล็ดบ่คือกัน อายุ อายุแปดสิบสามปี อายุยาย อายุยายเฒ่า ความเป็นจริงยายบ่ทันตาย
แม่น
นะยายยังอยู่ดีสำบายอยู่ เลขบ้านมันก็มีแค่สองตัวเนาะ
อืมเท่านั้น
มีแปดคือกันเนาะเนาะอายุกับแปดสิบสามปีเลขบ้านกับศูนย์แปดหมู่เจ็ด
อืม
ก็บ่ได้ตีเนาะแม่เนาะ
บ่
อืม
บ่ได้ตี
แล้วแม่เพิ่นก็บ่ฝันหยัง
เอามื้อหนึ่งอั่นตาโจ้เลาเป็นบ้า ตีสอง
จ้า
เลาร้องขึ้น
อืม
เลาร้องขึ้นเบิดแรงตื่นหมดทั้งหลานทั้งย่ายี่สิบห้ายี่สิบห้า
ละเมอ
<laughs> ละเมอ ลุกขึ้นมายังหัวขวัญอยู่พ่อใหญ่นี่เป็นบ้าเหลียวมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแป้งเข้าไปสัมภาษณ์ผู้ใดเออหน้าอามอนหน้าอามอนถูกเลขโดยที่ไม่ได้ฝันผัวละเมอ
หน้ามอน บ่ละเมอ
อืม
หกสี่หนึ่งห้องขึ้นเมีย
อืม
หกสี่หนึ่งหกสี่หนึ่ง
เมียเมียบ่ได้ฝันก้อนเลขออกเด้ห้องก้อนเลขออกมือสองมือแล้วเพิ่นก็ซื้อเลยแล้วสี่หนึ่งถือสองร้อย
อืม อืมนี่ก็คิดว่าสิเอาของพ่อใหญ่โจ้นำนั่นล่ะ
ถูกโดยที่ไม่ต้องฝันเหมือนเนาะ
อ๋อพ่อโจละเมอ
แม่น
บ่ได้ก็สองห้า
สองห้า
บอกแค่สองตัว
แม่น
แม่
ฮ้องบักแห่บักแฮงเนาะตื่นหมดกันหมดแล้วโลด
มัน
ช่องห้าสิดุ้งเลย
ช่วงได้มาตีสองตีสามนี่บ่
ตีสองตีสอง
อืมบัดนี้ยามเช้ามาถามเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นรู้เรื่องบ่
โว้ยบ่รู้เรื่องแล้วเลาว่า
อ้าวบ่แน่เด้เนาะ
<laughs> บ่รู้เรื่องแล้วพะนะเลา
ภูมิอยู่เรือนอาจสิพาเว้าอืมพ่อโจ้พ่อโจ้ละเมอ
ฮ้องขึ้นเบิดแรงเนาะจนว่าตื่นหลานก็ตื่นนำพู้นแหล้ว
อืม
ก็เลยอวยไปเบิ่งเอ้ามันยังนอนอยู่ซื่อๆว่าบ่ติงซะเนาะ
อืม ตั้งแต่อยู่กันมาพ่อโจ้เคยละเมอเที่ยบ่แม่อยู่นำกันมาบ่เคยละเมอจักเทื่อ
บ่ ก็ละเมอก็แต่ว่าบ่เว้าจั่งซี้นะแม่นแม่นแต่ว่ามื้อนั้นเลาร้องขึ้นเบิดแรงเนาะ
บ่เว้าเลข อืม สองห้า
มันมันก็น่าสนเนาะเพราะว่ามันเลขคู่เดียว
อ้าว
แล้วพ่อใหญ่นี่บอกเลขว่า
คันแม่ตีเลขสามตัวแม่สิตีบ่ตีจั่งใดนี่เลขสามตัวฮึบ่ตีฮึตามตามตัวเพิ่นบอกเลย
อืม เอาตามตัวบอกเลย
อืมสรุปแม่เพิ่นบ่ได้ฝันเด้อพี่น้องคนข้างบ้านฝันฝันว่ายายเฒ่าหรือ หรือแม่แม่เพิ่นเนี่ยนะตายตายอยู่บ้านแม่เพิ่นบ้านเลขที่ศูนย์แปดหมู่เจ็ดอายุยายเฒ่านี่แปดสิบสามปี ต่อมาแม่เพิ่นก็บ่ได้ฝันอีกพอโจนอนอยู่นำกันละเมอห้องขึ้นมาสองห้านะคะนะคะบอกแค่
อืม เว้าสองเที่ยบัดนี้
บอกสองเทียย้ำเลยมั้งค่ะ
แม่นย้ำ
อืมก็บ่รู้ว่าพ่อโจมีแนวพาเพิ่นเว้าบ่เพิ่นคือบ่เว้าสามตัวเนาะอืมสองห้านะคะย่านมันเป็นคือแฟนนามอนไหมหกสี่หนึ่งหกสี่หนึ่งเมียก็นำมาเลยเหรอสองร้อยถูกเสยเหรอเนาะสี่หนึ่งเลขออกศูนย์สี่หนึ่งนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยตื่นขึ้นมาถามบ่รู้เรื่องเลยอืมบ่ถามเพิ่นว่า
อืม บ่ แนวเราละเมอเนาะ
บ่แล้วเขาก็นอนธรรมดาอยู่ติ
เราก็เหลียวเบิ่งเอ้าพ่อใหญ่นี่คือนอนบ่ติงคือยังฮ้องแรงแท้บ่แม่นว่าฮ้องน้อยๆเนาะ
จ้า
หลานก็สะเดิดนำกันหมดพู้นเนาะฮ้องแรงหลาย
แม่นเสียงเพิ่นบ่
แม่น
อ๋ออืมแปลกเนาะ
ว่า สองห้าสองห้า
แม่หนูถามเนี่ยอย่าวางสั่นจังซี่เด้อแม่ซื้อยาสูบไปให้อันผู้เพิ่นเป็นผี
อ๋อ ซื้อแล้วซื้อแล้วซื้อแล้ว
อย่าบอกนะว่าเสียงเป็นผีผู้นั้น
เว้ยจักแล้วเนาะ
อืมมันจะว่าเพิ่นได้ได้ยาสูบแล้วเพิ่นมาบอกเลขเนาะจ้ะเนาะ
อืม เออเพิ่นได้ยาสูบแล้วเพิ่นอาจจะมาเขาเขาพ่อโจให้พ่อโจเป็นผู้ห้องแทนก็ได้
ยาสูบเก่าไปให้แล้วแล้ว
อืม
ถวายพระแล้ว
จ้ามาถามอยากสูบยาซองนำเนาะ
แม่นจ้ะ
ยาเส้นบ่อยากเนาะอยากอยากสูบยาซองยา
แล้วก็คิดว่าไปละติ
ยานี่อืมโอ้ยคัน <laughs> พ่อโจนั่งอยู่ <laughs> โอ้ย แล้วเมื่อแม่นๆคืออัน อันพ่อบ้านของนามอนเด้อนามอน ไก่มือมาบ่ฝันเนาะผัวละเมอว่า หกสี่หนึ่งเนาะแปลงเนาะ
หกสี่หนึ่งหกสี่หนึ่ง
อืม
หกสี่หนึ่งคือเก้าสี่หนึ่งแล้วว่าได้ออกศูนย์สี่หนึ่งเนาะ
ตึกสองร้อยแล้ว
อืม
แล้วว่าเราซื้อแต่สองตัว ถูกเซยน่ะเนาะ หนูว่าเอ้ายามบ่ข่อยไปสัมภาษณ์เจ้าก็บ่ได้ว่าตัวนี้บ่ได้ว่าหรอกเขาบ่ฝันใกล้มือมาเจ้าก็บ่ได้มาผัวเขาละเมอแม่ล่ะละเมอห้องเป็นโตเลยผู้ใดสิอดได้แล้ว
อืม
<laughs> นำอื
อันนี้ก็ห้องคือกันห้องหมดแฮงหมดแฮง
ม ซื้อไว้ไปบัดนี้
เห็นแล้วว่า บ่
บ่ทันซื้อถ้าไปซื้อมือสุดท้ายบ่
บ่คันเห็นผู้ใดมาขายลอตเตอรี่อยู่
อืมบ่ฝันเกี่ยวบ้านหลังใดบ่แม่
บ่บ่คันได้ฝันอีกอยู่มิดซีดีเท่านั้น
บ่ค่ะ ตั้งแต่ต้องงวดแม่เพื่อนให้ศูนย์สองสองศูนย์เนาะต่อมานี่ก็บ่ทันฝันมีแต่คน
แม่น บ่คันฝัน
คนในหมู่บ้านนี่ฝันว่ายายเฒ่าตาย
ให้เฒ่าตาย
ตายอยู่บ้านหลังนี้จัดงานศพอืม
แม่น แล้วมาถามมื้อเช้านี่แหละ
จัดงานศพ
อืม
กับบางบางคนฝันอาจจะออกเลขบ้านบางคนอาจจะออกอายุผู้ตายเนาะ
แม่น บ่แน่นอนเนาะจั่งสิไปฮอดใด
นะคะ ก็บ่มีอีหยังแน่นอนนะคะแม่เพื่อนกับบ่ได้ฝันพอโจยังมาห้องละเมอบอกสองห้าสองห้าคือบ่บอกเลขสามตัวแม่คือบ่ถาม
อืม เนาะ
แม่คือบ่ถามแน่พญาโจเลขสามตัวตัวใดก็บ่ถามมันบ่
ก็เลยอักมึงเลยว่าแม่นละเมอคือแม่นอิหยังซั่นน่ะว่า
อืม
จงใจบอกเลขบ่ว่าแต่
เราก็นอนเซยเลยมึงเอาแสดงว่าพ่อใหญ่นี่ละเมอตัวนี่ว่า
อืมพอโจละเมอคือสองห้านะคะ อายุยายฝันว่ายายเฒ่าตายอายุแปดสิบสามปีตายอยู่บ้านเลขที่ศูนย์แปดหมู่เจ็ดนะคะ
หลานก็จนว่าตื่นเนาะหลานสองคนเสด็จนำกันหมด อืม
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แสดงว่าเพิ่นห้องแห้งเติบอยู่หลานหลานจนตื่น
ห้องตัวหลานจนตื่นเนาะหลานสองคนตื่นนำกันหมด
อืม นอนอยู่ชั้นบนบ่
นอนเฮียนหลังน้อย
อืม คนละเมอห้องเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะแม่เนาะ
ห้องขึ้นบ่แห้ง
แต่อยู่นำกันมาบ่เคยละเมอจักเที่ย
ก็เมื่ออยู่แต่ว่าเราก็บ่ฮ้องเว้าเรื่องเลขเราก็สิเว้าแนวอื่นนั่นแหละ
บัดหาถือห้าออกมาถืออีหลีนี่บอกว่าละเมออีกนะเด้องวดสิมานี่
มันสั่งกันได้เลยบ่
เว้าหยอกเพิ่นก็บ่แน่เนาะผีที่ว่าซื้อยาสูบให้เพิ่นอาจจะมาเข้าฝันก็ได้เนาะ
แม่นอยู่จ้ะ
เฮาก็เว้าเป็นแนวทางเนาะ เพิ่นอาจจะมาเฮ็ดให้พ่อโจ้ละเมอห้องออกมาก็ได้คันสิย่างเป็นตัวโย่งๆมาบอกก็ย้านแม่เพิ่นย้านเนาะ
เราก็บ่รู้สิมันเนาะ
ได้แล่นหนีแล้วล่ะติ
อืม กันสิคือไอ้แป้งนี่หนูก็รับบ่ได้อันผีขึ้นรถนี่รับบ่ได้อีหลี
เอ้ามันก็บ่ได้เพิ่นก็บ่ได้มาเฮ็ดให้ย้านเนาะเพิ่นก็ไปเฮ็ดให้เป็นคนแหม
อืม มันก็ว่าข่อยบ่ย้านเด้อเพิ่นมีแข้งมีขาคือคนเฮาทั่วๆไปเนาะซั่น
คำว่าหน้ามามาตาโบนะบาดมาก็สิย้านอยู่
อืม
อันนี้ก็คนคือเฮาแหม
อืมหน้าตา
หน้าตาหยังก็คือเฮาเบิดเนาะ
ไม่โชคให้ลาภค่ะขอบคุณแม่เพิ่นหลายๆเด้อค่ะงวดนี้ให้แม่เพิ่นโชคดีให้
จ้าจ้า
เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของแม่เพิ่นนะคะ
จ้าจ้าโชคดีเบิดทุกคนเด้อค่ะเด
ค่ะสวัสดี้ค่ะ
อ
ขอบคุณค่ะ
ผลิตน้ำใหม่
อืม
ผลิตน้ำใหม่สม
เผาเฮ็ดหยังแม่เผาเผาซุปขายบ่
อ่าเขาแบบนั้นเฮ็ดเป็นถุง
อ๋อเผาแล้วเฮ็ดเป็นถุงไว้เอ้าหนูเข้าใจว่าซุมเพิ่นเฮ็ดเป็นถุงเพิ่นปอกปอกแล้วเอาใส่ถุงแล้วไปนึ่ง
เขาเฮ็ดแบบนี้ละเผาแล้วก็ไปปอกแล้วก็ไปนึ่งอีกรอบนึง
อ๋อ อู้
ปอกอีกรอบนึง
สุดยอดจักกอนี่คือได้หลายแท้แม่
เกือบก็สิบ่เกือบร้อยอยู่ติเกือบเกือบอยู่
ปลูกหลายปานนั้นติเกือบร้อยกอ
แม่นหลายมันหลายกว่ามันก็เลยได้หลาย
อืมงามคักหน่อไม้แม่งามงามอันอันนี้หน่อไม้หยกนี่หน่อไม้หยกหน่อใหญ่ๆอ้วนๆนี่หวานอยู่หน้านนทิยาจะมีแต่หน่อไม้หยกเอ่อหน่อ